มีใครไปไหนไปได้วันเนี้ย หืม เอ้า เมื่อกี้เห็นมนัสสิริ มนัสสิริอยู่ไหนมนัสสิริ
อยู่โรงพยาบาลสนามค่ะ
โรงพยาบาลสนาม นู่นนะตรงข้างนอกอะนะ ตรงทางไปพิจิตรเหรอ ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ โรงพยาบาลพิจิตร
อืม เอาทำไมเธอไปอยู่โรงพยาบาลนู้นเลยอะอาการไม่มีหนักไม่ได้เป็นไรมาก
ค่ะ หนูมีอาการแค่ไอเฉยๆค่ะ
อ๋อเขาก็เลยให้ไปอยู่นู่น แล้วบ้านเธอเป็นไงบ้าง
บ้านหนูผลลบทุกคนค่ะ เดี๋ยวรอตรวจรอบสอง
อืมดีแล้ว เราให้ไปกักตัวที่ไหนหรือกักตัวที่บ้าน
ค่ะ อยู่ที่บ้านค่ะ
อืม แป๊บนึงนะ อะไรกัน
แม่สายชาร์จแบตพี่อยู่ไหน
แต่ชาร์จแบตก็อยู่ข้างหลัง
หมายถึงสายชาร์จแบตคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์ อยู่ข้างหลังคอมไง ไปหาอะไรจอดแล้วมันหาไม่เจอแล้วมันเรียกแม่ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเรียน วันนั้นได้ส่งใบงานไปให้เนาะเป็นเรื่องดาราศาสตร์นะคะเมฆกับการเกิดเมฆห้าทับห้าทับหนึ่งหนูได้หนังสือยังอ่ะหนังสือเล่มสี่อ่ะได้ปะ คุณได้แจกหนังสือหนูยัง
ยังครับ
เออวะ เหตุผลเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เจอมาเจอกันแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แจก ครูก็ลืมเลย เรียนไปก่อนนะ นะคะบทใหม่นะคะเมฆและการเกิดเมฆนะคะ เมฆและการเกิดเมฆเราน่าจะเคยเรียนเรื่องเมฆไปแล้วตอนอยู่มัธยมต้น พอจำเรื่องการเรื่องเรื่องเมฆได้ไหม เมฆกับการเกิดเมฆนะคะในชั้นม.ต้นนะ น่าจะเรียนไปแล้วนะคะ อ่ะอันนี้เป็นเมฆรูปต่างๆนะคะ ท้องฟ้านะคะอ่ะ ทีนี้เมฆเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะเมฆเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะเมฆเนี่ยเกิดขึ้นจากนะคะการรวมกันของไอน้ำนะคะซึ่งเกิดการควบแน่นนะคะกลายเป็นละอองน้ำโดยมีนะคะโดยมีพวก ละอองลอยนะคะอย่างเช่นเกสรดอกไม้นะคะฝุ่นละอองนะคะอะไรก็ตามที่มันเป็นละอองลอยที่ลอยอยู่ในธรรมชาตินะคะที่ไม่ได้เป็นไอน้ำนะคะ ฝุ่นเกสรหรืออะไรก็ตามนะคะที่ลอยอยู่จะเป็นอนุภาคแกนกลางนะคะอนุภาคแกนกลางก็คือเป็นตัว เป็นตัวแบบนี้อยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็มีไอน้ำมาเกาะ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 นะคะไอน้ำมาเกาะ อ่ะพอไอน้ำมาเกาะมันก็กลายเป็นเมฆนะคะเมฆได้โดยนะคะละอองน้ำเนี่ยที่นะคะที่เกิดนะคะเป็นต้องเป็นละอองน้ำที่ ลอยอยู่สูงจากพื้นนะคะจากพื้นเยอะๆหน่อยนะคะเพราะเรามักจะเห็นว่าเมฆจะลอยอยู่เหนือนะคะอยู่เหนือพื้นดินนะคะประมาณ สามกิโลเมตรสองกิโลเมตรขึ้นไปนะคะประมาณนั้นนะคะ อืม อ่าเดี๋ยวครูขึ้นเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะคะนักอุตุนิยมวิทยานะคะ ใช้เกณฑ์อะไรบ้างในการจำแนกชนิดของเมฆนะคะ เขาจะแบ่งเมฆออกเป็นสองชนิดด้วยกันนะคะใหญ่ๆนะคะก็คือเราแบ่งเมฆตามความสูง นะคะแล้วก็ตามรูปร่างของเมฆนะคะเราจะแบ่งเมฆตามความสูงแล้วก็รูปร่างของเมฆนะคะ อ่ะมาดูเกณฑ์แรกนะคะ ถ้าเขาแบ่งเมฆนะคะตามระดับความสูงนะคะตามระดับความสูง ก็จะมีเมฆอยู่สามชั้นนะคะคือเมฆชั้นต่ำนะคะเมฆชั้นต่ำทบทวนการเรียกชื่อเมฆแต่ว่าเป็นเรื่อง นี้แหละครูสอนเลยนะคะ เป็นเมฆชั้นต่ำนะคะ มองไม่เห็นอีก อ่ะ เมฆนะคะถ้าแบ่งตามระดับความสูงนะคะถ้าเราแบ่งเมฆตามระดับความสูงนะคะเราจะแบ่งเมฆออกเป็นสามระดับความสูงนะคะคือเมฆชั้นต่ำนะคะคือเมฆชั้นต่ำ เมฆชั้นกลางนะคะแล้วก็เมฆชั้นสูงนะคะ เราจะแบ่งเมฆออกเป็นสามชนิดนะคะก็คือเมฆชั้นต่ำเมฆชั้นกลางแล้วก็เมฆชั้นสูงถ้าแบ่งเมฆตามระดับความสูงนะคะ นะ พอดีงานที่ให้ไปมันอันนี้คนละอันกันนะเดี๋ยวอาจจะเพิ่มไปนะคะ เมฆนะคะเราสามารถแบ่งเมฆได้นะคะอยู่สามระดับถ้าแบ่งตามความสูงคือเมฆชั้นต่ำนะคะเรียกว่าสเตโตนะคะเมฆชั้นกลางคืออันโตและเมฆชั้นสูงคือเซอรัสนะคะหรือเซอร์โลนะคะก็ได้นะคะ และเราสามารถแบ่งเมฆนะคะตามรูปร่างเมฆนะคะ นี่นะลูก เราสามารถแบ่งเมฆตามรูปร่างของเมฆนะคะได้เป็นสามประเภทเหมือนกันนะคะ เขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่ะแบ่งเมฆนะคะตามรูปร่างของเมฆได้เป็นสามประเภทนะคะก็คือ เมฆแผ่นนะคะ เมฆก้อนนะคะ แล้วก็เมฆริ้ว อ่ะ ถ้าแบ่งตามความสูงนะคะก็แบ่งได้เป็นเมฆชั้นต่ำนะคะ ชั้นกลาง แล้วก็ ชั้นสูงนะคะ ชั้นต่ำก็มีชื่อว่าเมฆก็คือชื่อสเตโตนะคะชั้นกลางอันโตชั้นสูงนะคะเป็นเซโรนะคะเป็นเซโร เมฆแผ่นแบ่งเป็นอาเมฆถ้าตามรูปร่างแบ่งเป็นสามประเภทเหมือนกันคือเมฆแผ่น เมฆแผ่นเขาเรียกว่าเมฆสเตตัสนะคะสเตตัส เมฆก้อนคิวมูลัสนะคะแล้วก็เมฆริ้วนะคะเมฆริ้วก็คือพวกเซอรัสนะคะเซอรัส อ่ะ เคยเรียนไหมเรื่องรูปร่างเมฆ หรือชนิดของเมฆ เงียบเงียบอ่ะ ทีนี้มาดูนะคะว่าเมฆชั้นต่ำเมฆชั้นกลางแล้วก็เมฆชั้นสูงนะคะ เราแบ่งยังไงนะคะเมฆชั้นต่ำก็คือเมฆที่ลอยอยู่นะคะเหนือพื้นดินไม่เกินสองกิโลเมตรนะคะ เมฆชั้นต่ำนะนะคะเมฆชั้นต่ำคือเมฆที่ลอยอยู่เหนือพื้นดินไม่เกินสองกิโลเมตรนะคะ มันจะมีเมฆอยู่ประมาณห้าชนิดคือสเตตัสคิวมูลัสนะคะสเตโตคิวมูลัสนิมนิมโบสเตตัสนี้ไม่ต้องจำนะคะ รู้แต่ว่ามันเป็นเมฆที่นะคะอยู่สูงจากพื้นไม่เกินสองกิโลเมตรนะคะต่อมาเมฆชั้นกลางนะคะหรืออันโต เมฆชั้นอันโตนะคะเมฆชั้นอันโต เป็นเมฆที่อยู่ระดับความสูงตั้งแต่สองกิโลเมตรขึ้นไปจนถึงสองจนถึงหกกิโลเมตรนะคะ เมฆชั้นกลางหรือว่าอันโตนะคะอันโต เป็นเมฆที่อยู่ระดับความสูงสองถึงหกกิโลเมตรนะคะสองถึงหกกิโลเมตรขึ้นไปจากพื้นดินนะคะ มีเพื่อนเข้ามาแป๊บนึงนะ อ่ะนะคะ เมฆชั้นต่ำเนี่ยเป็นเมฆที่นะคะ เป็นเมฆที่ก่อตัวนะคะอยู่ในกิโลนะคะอยู่ในระดับความสูงที่ไม่สูงมากนักนะคะแต่ยอดเมฆอาจจะมีการพัฒนาตามแนวดิ่งได้จนกระทั่งถึงเมฆชั้นกลางได้นะคะ เมฆชั้นกลางเนี่ยนะคะมันจะมีความหนาแน่นมากพอนะคะนักเรียนจะเห็นว่าอย่างในวันที่มันมีฟ้าหลัว รู้จักฟ้าหลัวอย่างวันนี้ไหมวันนี้ที่บ้านใครมีแดดบ้าง ไม่มีนะคะ เราจะเห็นว่ามีเมฆสีดำๆเทาๆนะคะ อยู่อันนั้นคือเป็นเมฆชั้นกลางนะคะ มันจะสามารถบดบังดวงอาทิตย์ได้นะคะ บางครั้งนะคะอ่ะเมฆอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่แบ่งตามความสูงคือเมฆชั้นสูงนะคะ เมฆชั้นสูง เมฆชั้นสูงคือเมฆเซโรนะคะ เมฆเซโร กลุ่มเมฆเซโรนะคะ เมฆเซโรก็คือมีความสูงตั้งแต่หกกิโลเมตรขึ้นไป นะคะ ตั้งแต่หกกิโลเมตรขึ้นไปนะคะ อากาศข้างบนเนี่ยนะคะ มันจะมีความอุณหภูมิค่อนข้างต่ำนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ บางครั้งบางที เมฆชั้นสูงสามารถไปบดบังดวงอาทิตย์ได้ ก็สามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์ก็คือปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดได้นะคะ เพราะว่าเมฆชั้นสูงเนี่ย อากาศข้างบนมันอุณหภูมิต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอน้ำเมื่อรวมตัวกันมันก็กลายเป็นน้ำแข็ง กลายเป็นน้ำแข็งเมื่อลอยไปบดบังดวงอาทิตย์ มันก็ส่งผลให้เกิดการหักเหของแสงแล้วเกิดเป็นพระอาทิตย์ทรงกลดได้นะคะ ในเมฆชั้นสูงนะคะ เราแบ่งเมฆนะคะ ถ้าตามระดับความสูงจะแบ่งได้สามชนิดคือชั้นต่ำชั้นกลางชั้นสูงนะคะ เป็นไม่เกินสองกิโลเมตร สองถึงหกกิโลเมตร และตั้งแต่หกกิโลเมตรขึ้นไปนะคะ ชั้นสูงอ่ะ มาดูอีกอันนึงนะคะ การแบ่งเมฆนะคะ การแบ่งเมฆและเรียกชื่อเมฆนะคะ เมฆอีกประเภทหนึ่งก็คือเมฆก้อนกับเมฆแผ่น เมฆก้อนชื่อคิวมูลัสนะคะ คิวมูลัส เมฆแผ่นชื่อสเตตัสนะคะ ส่วนเมฆริ้วก็เป็นเซอรัสนะคะ เมฆริ้วก็คือเซอรัสนะคะ ทีนี้เวลาเขาจะเรียกชื่อเมฆนะคะ เขาเรียกชื่อเมฆ เขามักจะเติมคำนำหน้านะคะ เติมคำนำหน้า อ่า เมฆชั้นต่ำ เมฆชั้นกลาง เมฆชั้นสูงลงไปนะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเมฆมีลักษณะนะคะ เป็นก้อนนะคะ เป็นก้อน ถ้ามันอยู่ในชั้นกลาง มันก็จะเป็นอันโตคิวมูลัส ถ้าอยู่ในชั้นสูง มันก็จะเป็นเซโรคิวมูลัสนะคะ แต่ถ้าอยู่ในชั้นต่ำ ส่วนใหญ่แล้วเขามักจะไม่ค่อยได้เติมนะคะ ไม่ค่อยได้เติม ก็จะเป็นคิวมูลัสไปเลยนะคะ ส่วนนี้อีกอันหนึ่งก็คือเมฆคิวมูโลนิมบัสนะคะ คิวมูโลนิมบัส อ่ะลักษณะของเมฆเป็นยังไงนะคะอ่ะทีนี้ดูอันนี้คือชื่อเมฆนะคะ เมฆชั้นต่ำนะคะระยะตั้งแต่ไม่เกินสองกิโลเมตรก็จะมี stratus นะคะ stratus ลักษณะมันจะเป็นเมฆบางๆถ้านักเรียนสังเกตมันจะเป็นเมฆที่ลอยอยู่เหนือภูเขาอะเคยนักเรียนเคยไปเที่ยวเขาไหม ถ้าเรียนไปเที่ยวเขามันจะมีเหมือนเหมือนหมอกหรือเมฆอะลอยอยู่เหนือเหนือภูเขานะคะแบบนั้นเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นเมฆ stratus นะคะอยู่ในชั้นชั้นต่ำนะนะคะแล้วก็เป็นเมฆก้อนเล็กๆนะคะเมฆก้อนเล็กๆเนี่ยนะคะก็คือเมฆคิวมูลัสนะคะแบบนี้ อ่ะ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เราควรจะรู้จักเลยนะคะอันนี้สำคัญเลยอันนี้คือนิมโบสเตตัสเขาเรียกว่าเมฆฝน นะคะเมฆฝนแต่ถ้าก่อตัวตามแนวตั้งเราเรียกคิวมูโลนิมบัสอันนี้ก็เมฆฝนเหมือนกัน อ่ะนะคะ ถ้าเป็นคิวมูโลนิมบัสจะเป็นเมฆฝนที่ก่อตัวตามแนวตั้งนะคะแต่ถ้าเป็น นิมโบสเตตัสก็คือเป็นก้อนเมฆ ก้อนก้อนเป็นก้อนที่ไม่ได้ตั้งขึ้นนะคะไม่ได้ตั้งขึ้น แบบนี้ก็คือเป็นเมฆฝนเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้า มีทั้งเมฆแผ่นกับเมฆก้อนปนกันเราเรียกว่าสเตโตคิวมูลัส อ่ะนะคะแต่ถ้าเมฆแผ่นรวมกับเมฆก้อนก็จะเป็นสเตโตคิวมูลัสนะคะ ถ้าสูงขึ้นไปนะคะตั้งแต่สองถึงหกกิโลเมตรเป็นเมฆชั้นกลางนะคะเมฆชั้นกลาง เมฆชั้นกลางจะมีอยู่สองชนิดเองนะคะคือ อันโตคิวมูลัสกับอันโตสเตตัสนะคะอันโตคิวมูลัสกับอันโตสเตตัสอันโตหมายความว่าเป็นเมฆชั้นกลางนะคะอันโตสเตตัสคือเมฆแผ่นชั้นกลางนะคะลักษณะก็จะบางๆหน่อยแต่ถ้าเป็นอันโตคิวมูลัสนะคะลักษณะเขาจะคล้ายฝูงแกะ นะคะ อ่ะ ถัดขึ้นไปจะเป็นเซโรคิวมูลัสก็เล็กๆอยู่ตะอยู่บนท้องฟ้านะคะแล้วก็เซโรสเตตัสและเซรัสนะคะ เซรัสเป็นเมฆขนนกนะคะหรือริ้ว เดี๋ยวดูรูปนะคะอ่ะโอเค อันนี้นะรูปร่างเป็นแบบนี้นะคะก่อตัวตามแนวตั้งคิวมูโรนิมบัสเมฆฝน แต่ถ้าไม่ได้ก่อตัวตามแนวตั้งเป็นเมฆฝนเหมือนกันคือนิมโบสเตตัสนะคะ อันนี้ให้ดูรูปนะคะดูรูปเมฆสเตตัสนะคะคือเมฆที่มักจะเกิดตอนเช้าๆหลังฝนตกนะคะมันจะลอยตัวต่ำๆอยู่ปกคลุมพื้นดินบางครั้งเราก็เรียกว่ามันเป็นหมอกแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเมฆประเภทหนึ่งนะคะ อ่ะ สเตโตคิวมูลัสนะคะสเตโตคิวมูลัสคือเมฆก้อนนะคะ ที่ลอยอยู่ติดกันเป็นแพในระดับต่ำนะคะมีช่องว่างบ้างเล็กน้อยนะคะมักจะเกิดในช่วงเวลาที่อากาศขมุกขมัวหรืออากาศไม่ค่อยดีนะคะสีมันจะเป็นสีเทาๆนะคะ อ่ะอันนี้คือนิมโบสเตตัสคือเมฆฝนนะคะ และอันนี้คือเมฆคิวมูลัสนะคะ เดี๋ยวครูส่งไปให้ดูนะ นี่คิวมูโลนิมบัสนะคะคือเมฆที่เกาะตัวเป็นเมฆฝนตามแนวตั้งนะคะ ไม่ได้มาโรงเรียนก็เลยไม่ได้ดูเมฆกันนะคะอันนี้คืออันโตคิวมูลัสนะคะเป็นเมฆชั้นกลางที่ครูบอกว่า คล้ายกับฝูงแกะนะคะคล้ายกับฝูงแกะนะ อันนี้เป็นอันโตสเตตัสนะคะ เป็นเหมือนแบบแผ่นหนาๆที่บดบังแสงอาทิตย์นะคะบางทีก็จะเป็นสีเทาๆนะคะ ต่อมาเป็นเซโรคิวมูลัสนะคะ เมฆชั้นสูงนะคะที่เป็นก้อนนะคะมันจะเป็นริ้วคลื่นนะคะริ้วคลื่น เรียกว่าเซโรคิวมูลัสนะคะ อันนี้เป็นเซโรสเตตัสนะคะทำให้เกิด พระอาทิตย์ทรงกลดได้นะคะ เพราะว่าเป็นแผ่นอยู่ชั้นสูง และสุดท้ายนะคะเป็นเมฆริ้วคล้ายขนนกก็คือเมฆ เซอรัสนะคะนะเป็นเมฆชั้นสูงนะคะ เซอรัสเซโรสเตตัสแล้วก็เซโรคิวมูลัสอันนี้คือเมฆชั้นสูงนะ อ่ะอันนี้รวมๆนะคะ ว่าแต่ละชนิดรูปร่างเป็นแบบไหน ครูพูดเร็วๆนะเพราะว่าเรื่องนี้เราเคยเรียนไปแล้ว ตอน ตอนไหนวะตอนมอต้นนะคะตอนมอต้น ก็เลยพูดรวมๆให้นะคะไม่ได้พูดละเอียดมากนะ เดี๋ยวครูส่งรูปไปให้นะคะ อ่ะ ยังเนื่องจากนะคะเราเนี่ยอยู่ในชั้นบรรยากาศชั้นโทโพสเฟียร์นะคะโทโพสเฟียร์ยังมีเมฆอีกสองชนิดนะคะซึ่งเราควรจะรู้จักเป็นเมฆที่ อยู่เหนือชั้นบรรยากาศโทโพสเฟียร์ขึ้นไปนะคะแต่เราสามารถมองเห็นได้ในบางวันหรือในบางที่ ประเทศไทยอาจจะไม่เห็นอาจจะเห็นแถวแถวประเทศที่อยู่ทางทางละติจูดบนบนของโลกนะคะเมฆประเภทแรกคือเมฆมุกนะคะเมฆมุกเนี่ยนี่คือเขาคือเมฆมุกนะคะ เมฆมุกเป็นเมฆที่อยู่ในชั้นบรรยากาศชั้นสตราโทสเฟียร์นะคะสตราโทสเฟียร์นะคะ และเมฆอีกชนิดหนึ่งซึ่งสามารถเห็นได้ในประเทศแถบสแกนดิเนเวียนะคะ ก็คือเมฆสุกใสนะคะเมฆสุกใส ซึ่งอยู่ในชั้นบรรยากาศมีโซสเฟียร์นะคะมีโซสเฟียร์นะคะ อ่า ทีนี้นะคะทีนี้ เมฆมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะเรารู้จักแล้วว่าเมฆแต่ละชนิดชื่ออะไรชื่ออะไรมาบ้างนะคะมีเมฆชั้นต่ำเมฆชั้นกลางเมฆชั้นสูงชื่ออะไรนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ากลไกการเกิดเมฆมันเกิดได้อย่างไรนะคะเมฆมันจะเกิดขึ้นได้นะคะเนื่องจากการยกตัวของอากาศนะคะเนื่องจากการยกตัวของอากาศนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่านะคะอากาศ ถ้าอุณหภูมิสูงอากาศมันจะลอยตัวขึ้นนะคะอุณหภูมิสูงมันจะลอยตัวขึ้น ในขณะที่อากาศลอยตัวสูงขึ้นถ้าเทียบกับ เอาลูกโป่งมาเทียบโดยสมมุติให้ลูกโป่งเป็น ก้อนอากาศก็ได้นะคะ เราจะพบว่าลูกโป่งเมื่อลอยตัวสูงขึ้นขนาดมันจะขยายใหญ่ขึ้นนะคะขยายใหญ่ขึ้น ทำไมอากาศมันขยายใหญ่ขึ้นเนื่องจากความกดอากาศมันลดลงมันก็ทำให้อากาศขยายใหญ่ขึ้นนะคะอากาศขยายใหญ่ขึ้น อ่ะเขาจึงเปรียบเสมือนลูกโป่งเนี่ยนะคะเป็นก้อนอากาศนะคะเป็นก้อนอากาศซึ่ง มันจะทำหน้าที่นะคะ ฉนวนนะคะการความร้อนไม่ให้ความร้อนออกไปคล้ายๆกับลูกบาสนะคะเราเรียกว่าก้อนอากาศนะคะซึ่งก้อนอากาศเหล่านี้นะคะมันสามารถเกิดการยกตัวได้นะคะเกิดการยกตัวได้นะคะ เราจะเรียกกระบวนการที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะการเปลี่ยนแปลง ที่นะคะอยู่ในก้อนอากาศที่ไม่มีการถ่ายเทความร้อนกับระบบว่าเป็นกระบวนการ adiabatic นะคะ adiabatic นะคะ อ่าเดี๋ยวครูค่อยขึ้นเรื่องนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวเอาเรื่องเมฆก่อนนะ นั่นที่ให้ทำงานนะคนละอันกันนะแต่มันเรื่องนี้แหละนะคะ ไอ้มนัสสิริ ไปข้างในได้เตรียมอะไรไปบ้างไหม
เตรียมค่ะ
เตรียมอะไรไปบ้างอะเตรียมหนังสือไปเรียนไหม
ไม่ได้เอามาเลยค่ะ
หรอ อืม แล้วเขาให้เอาของไปส่งได้ไหมเนี่ย
ส่งได้ค่ะ
อืม เดี๋ยวให้แม่หนังสือไปส่งดีไหม อ่ะเอางี้แล้วกันเนาะนะคะเดี๋ยวครูจะ พอแค่เรื่องเมฆก่อนนะคะส่วนพวกนี้เดี๋ยวครูจะขึ้นทีหลังนะเพราะว่ามันยาวนะคะ เดี๋ยวครูแคปหน้าจออันนี้ให้เอาไหม
เอาครับ
โอเคเดี๋ยวแคปหน้าจอเรื่องเมฆให้นะคะแล้วก็ส่งไป อ่ะ เดี๋ยวครูแคปเสร็จแล้วครูส่งไปให้นะคะในกลุ่มนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีใบงานส่งไปให้นะนะคะ ใบงานน่าจะเป็นเรื่องใบงานเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียกชื่อเมฆนะคะ ไม่ยากหรอกเธอก็ดูในนั้นแล้วก็ดูตามนะคะแค่นั้นเอง อ่า ขออนุญาตปล่อยเร็วหน่อยนะคะพอดีว่ามีภารกิจ มีใครสอบถามอะไรไหม เดี๋ยวแคปหน้าจอเช็คชื่อแป๊บหนึ่ง มีใครที่เรียนอยู่กับเพื่อนไหมคะ